วันนี้หนูมาทานอาหารที่ร้านป้าบุญคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สายครอบครัว สถานที่กว้างมาก และใหญ่มาก พอเข้ามาแล้วต้องร้อง
ว้าว
ก็เพราะว่าภายในร้านมีเจ้าฝูงปลาคาร์ฟเต็มไปหมด เห็นบอกว่ามีเป็นหมื่นตัวเลยนะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่นเย็นสบาย โอบล้อมไปด้วยต้นไม้ แถมยังมีน้ำตกให้ชมเพลินๆอีกด้วย หนูอดใจไม่ไหว ก็เห็นว่ามันน่ารักเกิน ขอไปเล่นกับน้องปลาคาร์ฟสักหน่อยก็แล้วกัน นอกจากนี้ยังมี mini zoo สนุกและเพลิดเพลินไปกับเหล่าสัตว์น้อยใหญ่หลายชนิด เช่น นกแก้วมาคอ ไก่ไข่ หมูแคระหรือหมูจิ๋ว ม้า กระต่าย ลูกแพะแคระ และ call duck หรือเป็ด size mini ที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อตกแต่งสวนให้มีความสวยงามมากขึ้น มีนิสัยที่น่ารักเข้ากับผู้คนและฝูงปลาคาร์ฟได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ และมุมถ่ายรูปเยอะมากๆค่ะ ตอนนี้หนูหิวแล้ว ไปหาอะไรทานกันดีกว่า ถ้วยนี้เป็นแกงคั่วหอยลายใบชะพลู จานนี้เป็นกุ้งชุ๊ปแป้งทอด กรอบนอกนุ่มใน หนูชอบชอบ จานนี้เป็นหมูสเต็กค่ะ ผัดหอยลาย ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่เบ้อเร่อเท่อแถมให้กุ้งเยอะแบบจุกๆ และนี่เลย ของโปรดหนูอีกจาน กับปลาหมึกผัดไข่เค็ม นอกจากนี้ยังมีข้าวผัดพริกแกงทะเลด้วยนะ อร่อยทุกเมนูเลย ถือว่าเป็นประสบการณ์สุดพิเศษสำหรับหนู จากการรับประทานอาหารท่ามกลางสายน้ำพร้อมเพลิดเพลินกับการชมฝูงปลาคาร์ฟนับหมื่นตัว อิ่มแล้วน้องจีโบขอไปเดินเล่นสักหน่อยค่ะ ขอบคุณร้านป้าบุญคาเฟ่ที่ทำให้หนูมีความสุข และได้เก็บภาพความทรงจำดีๆ แบบนี้ไว้กับครอบครัวของหนูนะคะ สำหรับใครที่ชอบคาเฟ่สายครอบครัว ทานอาหาร ชมฝูงปลาคาร์ฟและสวนสัตว์ขนาดเล็กท่ามกลางธรรมชาติร่มรื่น เย็นสบาย โอบล้อมไปด้วยต้นไม้แบบนี้ มีโอกาสผ่านไปเที่ยวพัทยา อย่าลืมแวะไปที่ร้านป้าบุญคาเฟ่กันนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องตกหลุมรักร้านป้าบุญคาเฟ่และน้องปลาคาร์ฟอย่างแน่นอน น้องจีโบ confirm ความน่ารักและความอร่อยจ้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจีโบและอาเจเจหมิงทำคลิปต่อๆไปค่ะ